안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวแล้วก็อัปเดตเรื่องราวของ CHIQUITA จาก BABYMONSTER กันนะครับ โดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนคลับของ CHIQUITA เองนะครับที่มีความเป็นห่วงน้องมากๆ หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างรายการปากต่อปาก X หนุ่มๆเจ็ดแปดเก้านั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีพี่ของ CHIQUITA เนี่ยอยู่ในวงนี้ด้วยนั่นก็คือพี่คอปเปอร์นั่นเอง ซึ่งแฟนๆของ CHIQUITA นะครับหลังจากที่ได้ดูตัวอย่างรายการเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่รายการเต็มนะครับ ก็ติดใจนิดนึงอยู่ที่คำถามในรายการนั่นเอง เมื่อมีหนึ่งคำถามนะครับที่จะถามว่าในแก๊งหรือว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมีใครกันบ้างอยากจะจีบน้อง CHIQUITA ไหมทำให้แฟนๆของ CHIQUITA บางส่วนนะครับรู้สึกว่าโอ้โหคำถามนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างไม่ค่อยโอเคหรือเปล่า CHIQUITA เองเนี่ยก็ยังเป็นเด็กอยู่ด้วยนะครับอายุเนี่ยยังไม่ถึงสิบห้าเลยด้วยซ้ำแถมในวงเนี่ยก็ยังมีคนที่อายุน้อยอยู่ด้วยนะครับของเจ็ดแปดเก้าเองก็เลยมีแฟนๆของ CHIQUITA บางส่วนนะครับที่มีการออกมาบอกต่อๆกันว่าเอออยากให้ทางทีมงานรายการเนี่ยมาอ่าน feedback หน่อยแล้วก็มีการตัดปรับแก้ไขเอาคำถามที่แบบไม่ค่อยโอเคกับใจแฟนคลับด้วยกับน้องด้วยเนี่ยออกให้หน่อยจะได้หรือเปล่านะครับก็มีอยู่หลายคนเลยทีเดียวที่ออกมาพูดถึงกันแต่ว่าในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทางรายการนั้นได้มีการแก้ไขตัดเอาคำถามที่ทำให้แฟนคลับรู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ยออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางแฟนคลับได้มีการทักไปหาพี่ซานิด้วยซึ่งก็เป็นพิธีกรรายการพี่ซานิเองเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางทีมงานปรับแก้ไขเรียบร้อยตั้งแต่รู้ feedback แล้วนะครับเพราะว่าตามอ่านอยู่ตลอดเลยพอเห็นว่าอะไรเนี่ยที่ไม่ดีหรือว่าที่คิดว่าออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้แฟนคลับรู้สึกไม่ดีไปด้วยเนี่ยก็ตัดปรับแก้ไขให้ในตัวเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นสบายใจกันได้เลยว่าคำถามไหนที่ไม่โอเคทางทีมงานแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ซานิก็ฝากแฟนๆเนี่ยมาบอกต่อๆกันด้วยและแฟนคลับของน้อง CHIQUITA เองเนี่ยก็บอกต่อๆกันแล้วในตอนนี้ทางเราเนี่ยก็อยากจะมาแจ้งให้แฟนๆทุกคนนะครับที่เอ้ยยังไม่ได้ดูรายการเต็มแต่บังเอิญไปเห็นมาก่อนเนี่ยและรู้สึกไม่ค่อยโอเคตอนนี้ทางรายการใน อี พี เต็มๆเขาได้ปรับแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดังนั้น CHIQUITA ของเราเนี่ยมีแฟนคลับที่คอยปกป้องดูแลก็เลยปลอดภัยนะครับไม่ได้เจอกับเรื่องราวที่แบบจะอาจจะทำให้น้องเนี่ยรู้สึกไม่ดีซึ่งในตอนนี้ทางพี่ทีมงานเองทางรายการก็น่ารักมากๆแก้ไขให้ตามที่แฟนคลับเนี่ยติไปอยากให้ช่วยแก้ไขตรงไหนทางทีมงานก็คือรับฟังนะครับและแฟนคลับของ CHIQUITA เองเนี่ยก็น่ารักกับน้องมากๆรวมไปถึงน่ารักกับวงของพี่คอปเปอร์ด้วยที่เจออะไรเนี่ยคิดว่ามันจะไม่ดีต่อน้องๆนะครับก็รีบบอกรีบแจ้งให้ทางทีมงานเนี่ยได้แก้ไขก่อนทันเวลานี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ CHIQUITA นะครับที่เราเนี่ยนำมาแชร์มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง